กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครับ คลิปนี้ก็ เด่นบนเดินยาวนะครับผมครับ เข้างวดแรกเมื่อวันที่สิบหกตุลาปีที่แล้วครับผมครับ เพื่อนก็เดินทางมายาวไกลนะครับมายาวนาน งวดที่ผ่านมา <coughs> I love you งวดที่ผ่านมานะครับได้ศูนย์ห้าหก ผมก็บอกว่า ห้าผมฟันห้าไปนะฮะแล้วศูนย์ก็น่าจับตา ผมบอกว่าสองตัวนี้มาแน่ๆนะครับ แล้วอีกคลิปหนึ่งผมบอกว่า สี่ห้าแปดมีไหมเห็นล้านเปอร์เซ็นต์บนนะฮะ แล้วผมก็ฟันห้าไปในคลิปเดียวกันนะครับห้าก็มานะครับ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้เอาเอาเอา งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ศูนย์ห้าหกครับผมครับ แล้วเลขที่ออกก็ตืดตืดตืด สามแปดสี่สามเก้าห้านะครับก็เข้าที่เลขห้านะครับ เข้าที่เลขห้าครับผมครับ อ่าก็เข้าที่เลขห้านะครับ เลขที่ออกสามเก้าห้านะครับ ก็เข้าที่เลขห้า เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยดีว่าสั้นครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม ช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับ เป็น ช่อง ใหม่แต่ก็ไม่ใหม่เท่าไหร่ครับทำมาได้ห้าเดือนครับมีพี่น้องติดตามไปแล้วห้าร้อยกว่าท่านนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผม เป็นช่องเล็กๆนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องอีกสักช่องหนึ่งนะครับเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆครับ งวดนี้ก็ ลุยกันต่อเลยครับคาดว่า คาดว่าเดินต่อนะครับเพราะสูตรนี้ชนอีกสามสูตรนะครับผม หลักหมื่นก็คือเลขแปดนะครับ แปด คูณ สามเท่ากับยี่สิบสี่นะฮะ ก็ใส่สี่ ใส่เลขสี่ แล้วก็บวกด้วยห้านะครับ บวกด้วยห้า แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ เอ้าบวกด้วยห้าใส่เลขหาวสัน นะครับ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ ฮันนาฮันนา พี่น้องจับตาดูตัวนี้นะครับ เก้ากับศูนย์ชนนะครับผมเก้ากับศูนย์ชนนะครับ ชนสามสูตรนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับผมครับ ก็ฝากกด ซับสไครบ์ ช่องสัญญาไก่ย่างด้วยนะครับกราบขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับผม คลิปหน้าจะเป็น เด่นล่างสองตัวมาหนึ่งตัวครับผมครับ
ขบวนอาละวาด แม่แจ้งความจับ
กราบขอบพระคุณหลายๆครับ
ว่าผู้ใหญ่บ้าน